ท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม อยู่กับผมเช่นเคยครับ shanol นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม Free Fire กันนะครับ ที่มาเล่นไม่ใช่เพราะอะไรหรอก คือผมไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากจะเล่นอยู่แล้วแต่เพื่อนแบบขอให้ผม cast นะ อ่า ผมก็เลยแบบจะทำให้สักหน่อยนะ ก็แบบอืมมันเพื่อนอ่ะ เออ อ่า เราจะมาเล่นสักตาหนึ่งก็พอแล้วนะ เออนะ เออปาปารีบเริ่มรีบเล่นเลยแล้วกันนะ เป็นโหมดคลาสสิกนี่แหละ โหมดทั่วไปเกาะสวรรค์ จะอยู่ถึงห้านาทีไหมก็มาดูกันนะ อันนี้คือแบบขี้เกียจ อันนี้คือขี้เกียจตัดต่อคือแบบลงสดตัดแค่หน้าหน้าคลิปก็พอละ แล้วก็ใส่ดนตรีประกอบไปด้วยนิดหนึ่งก็พอละ เออเนาะ มา รีบๆโหลดลิ้นแม่ง เออมาละ นี่รอสามสิบวิใช่ไหม อืม มีอะไรมาใหม่มา นี่นี่ ไงดู โคตรเก่งอ่ะ โคตรหล่อเท่คนเนี้ยไหนไหนคนนี้โคตรหล่อ เออจริงไหม เออไหนไหน เออ เฮ้ย มารีบเริ่มไป จะได้โดนคนอื่นยัดหัว สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค เริ่มเรียบร้อย ไปได้ขี่เครื่องบินอันแสนหวานวิวละ กับคนนับร้อย มาละ เกาะสวรรค์ โอ้ ลง ลงตรงไหนดีท่านผู้ชม อันไหนลงบ้าง เอา อะไรเดีย ลงแม่งมั่วไปแล้วกัน เอาเป็น เป็นตรงไหนอ่ะ เอ้ย ตรงนี้แล้วกัน ลงแม่งไปเลย ไม่ต้องรออะไรครับ ไป เขต บิมาซากิ นี่ ชื่อเขียนได้ โคตรตึงโคตรตึง มีใครอยู่แถวนี้ไหม กูจะโดนยิงร่วง แต่ไม่มีหรอก เพราะพวกเรามันเก่ง คน กูมันเก่งไง ไม่มีใครมาตีกูหรอก อืม คนเขาแบบเจอกูแล้วแบบวิ่งไปหาหมอกจนหมอกตาย เป็นหนึ่งเกลียดระบบเก็บของออโต้มากเลย อ่ะเก็บ เออ เก็บออโต้ไว้แหละ อ่ะ เออ โอเค เราหาของหาหาเสบียงกันนะ ไป เก็บแล้วตอนนี้เก็บหมดครับตอนนี้ ไม้เบสบอล คืออะไรไม่รู้ อ่าพวกนี้กระเป๋า โอเค ได้ไอวอลมา นี่ไม้เบสบอลหัวแม่งเลยเจอคนอะ ไอ้กระเป๋า วี สองโอเค ปืนโอเค มีคนไหมแถวเนี้ย อันนี้ไม่ได้เปิดพัดลมแล้วเนี่ย ร้อนยุงกัดด้วย ถ้าเปิดพัดลมนี่แบบ เสียงพัดลมนี่เข้าแบบ เข้าที่อาบแบบโอ้เออ เอ้ยยิงอ่ะยิงเหรอ ไอ้คิวงัดหัวมาดูดูงัดหัวนะ I'm the one in the mood fuck around นี่ก็เมียมูจ่าจ่าจ้ามีเลกจูอะจอบเตกูเป็นไง ตึงมั้ล่ะงั้นนี่เก่งกว่า ยู เค กูบอกตรง โอเคไม่มีของเลย มีของแต่เก็บไม่ได้ เก็บได้แหละแต่กูไม่เอา เดี๋ยว แล้วกูจะปักหมุดโอ้ยเอ้ยช่างมัน วงบีบอะ โอเคเราอยู่ในวงนะ เฮ้ยคนคนครับ ปับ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  ตื่อตึงตื่อดึงตึง ตื่อดึงตื่อดึงตึง ตูดุงตูดุงตึง ตูดุงตูดุงอาบิวุลซินมูแต่กระเจ้าในกระปีปู หายไปไหนแล้ววะ มาละ เอ้ยเอ้ยยะอะอะดิบุกซินมู fuck around นี่ก็เมียมูเป็นไง ดู อายุเคเนี่ยกูยิงอายุเคตายแล้วเนี่ย โอ้ easy จัด เฮียดูแบบตอน part แรกแบบตายทั้งหมา ฆ่าคนได้สองคนเลย ไอ้แปลกกูเล่นเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเนี่ยเพิ่ง โหลดมาเลยเนี่ยโหลดมาเข้าเกมกดอัดเลยเนี่ยไม่แปลกเจอบอท นะ อย่าถือสามาเลยผมก็แค่แบบคนปัญญาอ่อนคนนึงสมองฟันเฟืองคนแก่สติเฟ้อ นี่เจอรถด้วย มา นี่ขับรถไปชนคนดีกว่าแม่ง ตูดุงตูดุงตุง คนอยู่ไหนกันหมดเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงเฮ้ย เฮ้ยมันจะเอาอ่ะไอ้นี่มันจะเอาอ่ะไอ้นี่มันหาเรื่องเราอ่ะ ช่วงมีปืนแล้วมึงเฟี้ยวเหรอวะ กูมี รถเมล์ ทุย นี่สัตว์ปิว เออ ไม่ต้องบอกก็รู้เป็นบอทนี่อีกตัว โอ้ย อยู่ใกล้ๆมันชนไม่อ้ายิงเหรอยิงเหรอยิงเหรออืม เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊กด้วยผมขี่รถตุ๊กตุ๊กดีกว่า ชนนี่กัน ไม่ไหวละ อี ไปขี่รถตุ๊กตุ๊กดีกว่า เอ้ย ไปไหนวะวงบีบไหม โอเคไปทางนู้นนะกลับหลังวงบีบมาแล้ว ตืดึงตืดึงตึง ตืดึงตืดึง เราขึ้นภูเขาได้ไหม โอ้โห ริมเขื่อน ริมเขื่อนนี่คุ้นๆนะ ไอ้นั่นมันสันเขื่อน เออช่างมัน มีคนให้ชนไหมเหลือกี่คนเนี่ยเหลือสามสิบเอ็ดคน เราอยู่มันน่าจะอยู่วงข้างในกัน นี่ มันไม่น่าอยู่ริมวงกันหรอก คนว่ะ ตุกตุกนี่ อือหือเป็นไง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง รถตุกตุกบรรทุกโคโยตี้สาวๆไล่ปี้พาลีเดอร์ชักกระตุกนี่ กูเก่งแล้วอีกตัวอยู่ข้างล่างไง มาอยู่ไหน นั่นเจอแล้วจ้า หลบจากตุกตุกไม่ได้หรอก ไม่ นี่โนหนึ่ง Free Fire ชาหน่อย เริ่มเพ้อเจอละเอออ้าวอ้าว บักฮามหน่อยเนี่ยอยากมีเรื่องเหรอ มึงอยากมีเรื่องกับกูขนาดนั้นเลยอ่ะ มึงเห็นกูเป็นใครกูราชา Free Fire นะเว้ย นี่เป็นไง โอ้ ชนข้างๆแต่โดนนะเป็นไง นี่ สมจริง อยู่ไหนยุงแม่งก็บินตอมหูอยู่นั่นแหละด้วยเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน ทำไมมึงไม่ขี่เครื่องบินชนคนเลยวะ แม่งเฮ้ยอ้าวอ้าวขามน้อยนี่แม่ง กูไม่ใช้ปืนเราใช้ไม้เบสบอลฟาดหัวแม่ง มานี่สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูเหรอ วิ่งหนีต้องเฟี้ยวเหรอซอส มีของอะไรเก็บไว้เนี่ย ไอ้เกาะเกาะมีเกาะเอ้ย เดี๋ยวพันยาสักหน่อยดีกว่า นี่มีตั้งเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดกล่องเลยไม่ได้ใช้สักกล่อง มันอยู่ไหนกันหมดวะ นี่อยู่ในวงไปอยู่ในวง วงรีบบีบดิแม่ง เอ้ยยังไงเจอแล้วเจอแล้ว โน่นโน่นโน่น นี่ปาบ วิ่งหนีเฮ้ย อานิวุนซินมูฟักินานี่กับเบียบูอะปะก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 ูอะชอบเตคู นี่นี่นี่ดูงัดหัวนะ อ่า ไว้มุยชินมู มีคนอยู่ข้างบนครับ ยิงใครครับนั่นสนใจข้าพเจ้าหน่อย ยิงกันอยู่สองตัว ไหนไหน แจมด้วยคนสิจ้า แจมด้วยคนสิจ้า นั่นแหละ แจมด้วยคนสิจ้าน้องสาว วงบีบแล้วท่านผู้ชม ชิบหายละอ๋อชิบหายไม่วงอยู่ตรงหน้า กูเลยเนี่ย เข้าละ เรียบร้อยที่เหลือก็หาคนที่เหลือแล้วก็ไล่ปั้มนะ ไล่เซจอสู้ต่อ มันอยู่แถวนี้กันไหมวะ เออแล้ว Free Fire แม่งไม่ lag เหมือนเมื่อก่อนนะ ยังเออรู้สึกเลื่อนขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อนแม่งอัดทีแบบ ตายหายแล้ว ขี่ตุ๊กตุ๊กดีกว่า ไป let's go อุ้ย พาลีเดอร์ชักกระตุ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 ก ไหนกันวะเนี่ย แล้วกูมานาข้าวใครวะเนี่ย อ่าเหลือสิบห้าคนแล้วครับ สิบห้าคนนี้ ยังไงผมก็ต้อง number one อยู่แล้วตาแรกเจอบอท ก็ไม่แปลกไม่ มันก็มีคนบ้างแหละเนาะ ไม่ใช่บอทอย่างเดียวหรอก เฮ้ยแล้ววงบีบเฮ้ย วงบีบวงบีบ ไปละ วงอยู่นู่น อันนี้ไงเจอละ ฝันดีครับออส เรียบร้อย นี่อันนี้คือเราอยู่อ๋อไหนข้างในอีกตัวเฮ้ยเฮ้ยรถตุ๊กตุ๊กไหลเฮ้ยรถไหลเฮ้ยเฮ้ยรถไหล รถ ไม่ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยว่ะ ขึ้นไป นะสวัสดีจ้าน้องสาวอุ้ยอุ้ยลูกซอง แต่โดนชีชนทีเดียวตายอยู่ดี นั่นนี่ข้างล่างหนึ่งตัว ทำอะไรกันอยู่จ้า เฮ้ยชนไม่โดน ลงมาสู้แม่งเลย เปล่า เดี๋ยวไปไหนจ้าน้องสาว พันยากัน เอาไปบูนซินมู ยิงมั่วๆแม่ง เออ โดนด้วย อ้าววงบีบ โอเค กี่คนแล้วนะ เดี๋ยวไม่กี่คนแล้วเหลือสี่คนแล้วจะได้จบละ ไหนจ้า น้องสาว มาวิลจ้า เอ้ย เอาตายอ๋อ ดิจ้าน้องสาวเอ้ย นี่บูม บูย่า ที่หนึ่ง number one อยู่แล้วพี่ชานนท์เนี่ย วงการอันดับหนึ่งโนหนึ่งวงการเกมอยู่แล้วเอาจริงไหม แน่เป็นไงบูย่าที่หนึ่งไม่ใช่ข้าราชใครล่ะ เงี้ยเป็นไง สิบแปดคิวโคตรเก่งเลยโอ้ย เออเริ่ม เริ่มเพอเจอละอ่า โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วล่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างทุกอย่างที่มีกดแต่อย่ากด report แค่นั้นแหละ นะ โอเค โอเคถ้า ชอบก็ทำตามที่บอกไปได้ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง